นี้นะคะคุณครูก็มาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะที่โรงพยาบาลอู่ทองมารดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุค่ะคุณครูก็อยู่ในส่วนหนึ่งก็คือผู้สูงอายุตอนนี้คุณครูก็จะมาร่วมกิจกรรมกับทางโรงพยาบาลอู่ทองนะคะ
ดีแล้วก็เชิญผู้สูงอายุมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เรียกพี่ตลอดค่ะพี่วิศักดิ์เนี่ยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนแพทย์อยู่มาฝึกงานกับพี่เขาที่นี่นะคะ ซึ่งก็เหมือนเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นที่นี่มาตลอดและเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเราเนี่ยถ้าเราติดตามผู้ใหญ่มาตลอดเนี่ยที่สร้างสิ่งดีๆให้เรา เราก็ทำสิ่งดีนั้นต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆพอรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ต่อยอดเราถึงพัฒนาและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ต้องขอบคุณพี่วิศักดิ์นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ที่ทำเรื่องสิ่งดีๆ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับอำเภออู่ทองเรา แล้วก็ทำให้เรามีสภาพที่คงทนยั่งยืนนะคะต่อไปก็ดีดูแล้วคนอู่ทองเรามีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นยิ่งขึ้นไป ก็วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ทางเจ้าที่โรงพยาบาลทุกท่านเนี่ยจะมาลดน้ำ
เต้นใหญ่